สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ประยูนนะครับบ้านนาคำไห้ตำบลนาคำไห้อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้พี่เพิ่นมีควายงามเปิดนะครับอยู่3-4 คนแม่ลูกนะครับแล้วก็มีควายหนุ่มมาเปิดมื่อนี้นะผมมีแต่ของงามเลยในคอกนะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนแน่ นะผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมแนะนำตัวจักหน่อยนะพี่
สวัสดีครับผมประยูรบุญแสนครับผมอยู่บ้านนาคำให้ตำบลนาคำให้อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
นะครับผมวันนี้มีควายงามมาเปิดให้พี่น้องไปพัฒนาต่อเนาะ
ครับผม
เปิดอยู่หลายตัวเลย อยู่หน้ากับอยู่บ้านก็มีเนาะ
แมนครับ
เดี๋ยวเฮาสีเบิงอยู่หน้าก่อนแล้วค่อยจะเข้าไปเบิงอยู่ในบ้านก็มีอีก2โคมเนาะ
แมนครับผม
เอาโคมแรกก่อนเป็นโคมแม่ลูกนี่แม่พันธุ์มีซื้อป่ะครับนี่
แม่ซื้อต้นเงินครับผม
แม่ต้นเงินเราก่อบ้างไหนพี่
เป็นคุ้ยงามหนองบัวลำภูนี่แหละครับ
สายอีสานเฮาเนาะ
ครับผม
นะครับผมลูกตัวผู้นั่นเนาะ
แมนครับ
ลูกที่ไหนพี่
ลูกที่3ครับตัวผู้นี่
ตัวผู้ลูกที่ 3อายุหลายไหมครับลูกคน
ครับ สีเข้าปีแล้วครับผม
4 ขวบปีแล้ว
ครับผม
ได้น้องไปครับนี่
บ่ท่านได้ครับ
ไอในท้องมีแล้ว
ท้องแล้ว5 เดือนครับผม
ท้อง5 เดือนคือประกันไว้เลย
รับประกันท้องครับ
ของพอคุ้มฝูงเนาะ
ครับผมพอคุ้มฝูงครับ
นะครับแต่ว่าพอพันธุ์กับมี เราก่อมาดีอยู่
ชัดเจนครับผม
แม่ต้นเงินในสูงที่
ประกันที่140เลยครับ
บหลุดเนาะ
ครับผม
คือมีแต่เกินไป
ครับผม
<laughs> เอามาเบิ่งความงามของแม่ต้นเงินก่อน วงเขาสวยเลยเป็นเขาอุ้มบาทเนาะเขาอุ้มสวยหน้าตาตะลักชัดเจน หน้างามดีพี่น้องครับในตาแต้มแก้มจำอ่องคอยกข้อขึ้นครับ อ่องคอ2เซนอาจจะตื่นนิดนึงครับควายอยู่ไม่ได้ออกไปใส่เพีย
อยู่แต่ทงหน้าครับผม
อยู่แต่ทงหน้าเลี้ยงปล่อยด้วยพี่
เลี้ยงปล่อยเลยครับ
ควายไม่ตำหนิเนาะ
บ่มีครับผม
ถึงแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
รับประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก หน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนครับนี่ พื้นดีตีนใหญ่นะครับผมเป็นแม่พันธุ์ที่ โครงสร้างดีเลยเดี๋ยวให้พี่น้องเบื้องด้านข้างกันโอ้เนื้อหนังเต็มดีนะครับผม นี่ครับ ปล่อยกินยาเล่มยาธรรมชาติได้ป่ะเพียงเนี่ย
แม่นครับผม
<laughs> เล็บดีเนาะ โอ้ยตื่นนิดนึงเดี๋ยวค่อยเขานะครับ
ละเอียด
เพิ่นตื่นนะครับผมเพิ่นตื่นเพิ่นควายอยู่ในทุ่งนานะครับอาจจะตื่นคนแปลกหน้ามา ให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดกันลำตัวยาวดีพี่น้องครับนี่ ลำตัวยาว ทองในทองคือทองที่ซีเนาะ
แม่นครับผม
ประกันทองไป5 เดือน นะครับกกหางพุ่มหางออกนมแล้วนะครับน้องลูกเพิ่น
ออกเรียบร้อยครับ
ออกเรียบร้อยแล้วนะครับลูกใหญ่แล้ว นมซีเต้านะครับนมใหญ่เลย การใจลูกของเพิ่นนะครับสำหรับแม่ต้นเงิน อันนี้ก็พ่อผมฝูงกันลูกชายเพิ่น
แม่นครับผม
4 ขวบปีแล้วเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมถือว่าใจลูกมาดีนะครับนี่ แข้งขานะครับผม เบิ้งเอาโครงสร้างของเพิ่น อัตลักษณ์นี่ชัดเจน นะครับเบิ้งแข้งขาเพิ่นถือว่าใจลูกมาดีเลย ทองที่ซี่ก็ได้ไปรุ่นน้องสาวเพิ่นแล้วเนาะ
แม่นครับผม
นะครับผม คมลูกคมนี่นะครับแม่ต้นเงินสูง140นะครับลูกชายไว้1 ขวบปีแล้วก็ในท้องประกันไว้5 เดือนเนาะ
ครับ
ซื้อ2ได้3พี่เปิดราคาเลยพี่
เปิดไว้16,500ครับ
165,000
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อได้เนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้โทรมาคุยกันได้ นะครับซื้อ2ได้3ประกันทองนะครับ165,000บอกเบอร์พี่น้องไว้นี่พี่
เบอร์โทร 0833366012 ครับผม
เบอร์เป็นเบอร์พี่ประยุทธ์โดยตรงเลยเนาะ
แม่นครับผม
โทรมาต่อรองพูดคุยกันโดยตรงเลย นะครับในส่วนของเรื่องรถรับส่งนี่หาให้ได้เนาะ
แม่นครับ
หาให้ได้
หาให้ได้ครับ
เพื่อพี่น้อง FC อยู่ไกลๆก็หารถรับส่งให้ได้
ครับ
สวยๆเลยครับครบแรกนะครับ165,000ซื้อ2ได้3ประกันทอง เดี๋ยวเฮาไปเบิ้งคมต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งนะครับคมลูกคมต่อไปกันนะครับผมเป็นลูกตัวผู้กันเนาะ
แม่นครับผม
ลูกชายกัน แม่พันธุ์นี่มีชื่อป่ะครับนี่
แม่ต้นทองครับผม
แม่ต้นทองแม่ต้นทองนี่เราก่อเพิ่นมากเลยพี่
เป็น มีสายตั้งผสมนิดนึงครับผม
คือเราก่อเพิ่นติดสายตางมาเนาะ
ครับผม
แต่ว่าออกมาเป็นแม่ต้นทองนี่ต้นทองเนาะ
ครับผมต้นทองครับผม
มาไทย
ออกมาไทยหลายแล้วครับ
ออกมาไทยหลายแล้ว เพิ่นได้ลูกตัวแล้วครับนี่
ตัวผู้นี่เป็นลูกตัวที่3ครับผม
ตัวที่3ทองที่4
ทองที่4คือทองว่างครับเดี๋ยวนี้
ทองว่าง
ครับผม
ทองว่างเนาะ
ครับ
ลูกชายเพิ่นเป็นลูกของไผครับ
ลูกของทองใบครับผม
ลูกของทองใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
คือเฮาผสมอยู่ฟาร์มเหมือนเลยครับ ติดมานะเพิ่น
ติดบ้านน้ำเพิ่นครับผม
แต่ว่าใบอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับผม
ได้อายุหลายปีแล้วลูกชายเพิ่น
14 เดือนครับผม
14 เดือนนะครับผมแต่ยังไม่ให้น้องเทีย
แม่นครับ
นะครับผมแม่พันธุ์นี่มีไอสูงที่
สูงที่ประกันที่138ครับ
138บรุษเนาะ
ครับ
นี่ครับอันนี้เป็นลูกชายของทองใบ มาเบิ่งแม่พันธุ์ก่อนนะครับผมสูง138นะครับผมมดลูกมันยังดีอยู่เนาะพี่เนาะ
โอเคเลยครับ
นะครับผมแต่ว่าเพียงแค่ยังไม่ได้น้องคือ
ครับผม
หน้าเขาเปิดนะครับอัตลักษณ์มีมาเห็นแล้วนะครับคือออกมารุ่นแม่ต้นทองเนี่ยมาไทยแล้วแต่ว่าลูกใจลูกมารุ่นลูกเนี่ยไทยลอยแล้ว
แบนครับผม
นะเพราะว่าเขากับพัฒนาเอาพ่อไทยมาใส่เนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าพันธุกรรมเพิ่นคือติดสายตางมา
ครับสายตางมานิดนึงครับ
เนี่ยเบิ้งลำตัวยาว
น้ำนุ่ม
ลำตัวยาวหนังหนาเนาะพี่เนาะ
แมนครับลำตัวยาวครับตัวนี้
เป็นควายลำตัวยาวหนังหนานะครับพื้นดีตีนใหญ่
ยาว
ข้างอะไรนะครับซีนะครับด้านหลังนะครับผมนมซีเต่า มวยตำหนิหยัง
บ่มีครับผม
รับประกันตัวนี้ทั้งแม่ทั้งลูก
รับประกันครับผม
แต่ว่าลูกนี่สูงกว่าแม่เนาะ
ครับผม
ลูกสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย ร้อย
บ่ได้วัดจักเทื่อครับ
บริวารเทียน่าจะเกือบ140เลย
ครับผม
นะครับเพราะว่าเบิ้งลูกรถลูกสูงถ่วมแม่ละ
ถือว่าช่วงขาดีลำตัวดีครับลูก
แม่พันธุ์กับ เนื้อหนังดีอ้างดีการใจลูกของเพื่อนลูกชายของท้องใบ นะครับขาใหญ่ดีเนาะใจลูกมาหนาใหญ่เลย
แม่นครับผม
อนาคตผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์คันสีแบ่งกับแบ่งได้เนาะ
แบ่งได้ครับผม
คอยคุยละเอียดกันแต่ว่ากสิเปิดเป็นคมแม่ลูก
แม่นครับผม
นะครับผม อันนี้นี่ พึ่งสนภายป่ะครับเนี่ย
แม่นครับผมก็สวนตะไคร้ได้ 2-3 มือนี่ครับ
ขวัญซองทางแข้งขาดีโอ้หนาใหญ่ใจลูกมากนะครับควายเพิ่นบ่สูงหลายเนาะแต่ว่าเพิ่นทรงลูกนี่
แม่นครับผม
แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับถือว่ากระดูกใหญ่เลยทรงลูกมา หางเพิ่นก็ล่ามดี นะครับ แม่ต้นทองเนาะ
ครับผม
ประกันไว้ที่138นะครับลูกชายท้องใบไว้14 เดือน
4 เดือน
14 เดือนนะครับ
ครับผม
คมไม่รู้คมนี่พี่สิเปิดราคาได้พี่
เปิดไว้ที่30ครับผม
300,000เนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ครับ
หรือว่าสิขอแบ่งแต่ลูกชาย นะครับก็ได้ให้เอา
ก็ได้คือเก่าครับได้คือเก่าครับ
แต่ว่าโทรมาคุยกัน
ครับผม
โทรมาคุยรายละเอียดกัน นี่ครับลูกชายเพิ่นนะครับถือว่าใจลูกมา ขาใหญ่นะครับนี่ขาใหญ่เลย นะครับพื้นดี เอาสวยๆครับคมนี่ นะครับพี่ประยุนเปิดไว้ที่300,000ต่อรองราคากันได้ เดี๋ยวห่อไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันเป็นควายนุ่มหน่อยเนาะ
ครับผม
นี่ฮะผมเพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
เจ้าเพชรครับผม
เจ้าเพชรนี่เป็นเล่ากองเลยพี่
เป็นหลานบึ้มครับผมหลานปลาบึ้มครับ
หลาน เบิ่มพระลานนี่เนาะ
ครับผม
อายุเพิ่นได้หลายไหมครับนี่
ฉีเขา2 ปีแล้วครับ
สีเขา2 ปีแล้ว
ครับ
สูงที่
ประกันไว้ที่138ครับ
ประกันไป138น่าจะสูงกว่านี้เนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าเบิ่งโครงสร้างเพิ่นแล้ว เบิ่งเพื่อที่ว่าตามหาควายหนุ่มนะครับเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากเอาไปคุ้มฝูงเนาะ
ครับ
นะครับผม หน้าตาบ่มีตำหนิหยัง
บ่มีครับผม
แข้งขาดีนะครับเนื้อหนังดี นะครับผมผู้ใดที่ว่าตามหาควายหนุ่มเจ้าเพชร นะครับไว้สิเขา2 ปีแล้ว นะครับตัวนี้จะเปิดราคาเลยพี่
เปิด65ครับผม
65,000เนาะ
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อกันได้ นะครับเพื่อพี่น้อง FC เห็นนะครับตามหาควายหนุ่มอยู่หลายคนก็ตามหานะครับเพราะว่าเพิ่นอยากได้ควายหนุ่มไปคุ้มฝูง นะครับเจ้าเพชรนี่เป็นร้านของเบิ่มเนาะ
ครับผม
เนื้อหนังดีหน้าตาดี
หน้าตาดีหน้าเขา
หน้าเขากระดานเขาใหญ่เนาะ
ดีครับ แม่นครับผม
หัวกับกระโหลกเปิดกว้าง นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไป ประจำคอกนะครับเจ้าเพชรนะครับพี่ประยุนเปิดไว้ที่ 65,000 ต่อรองราคากันได้ นะครับผมเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ้งควายในบ้านกันต่อเนาะ
ครับผม
นะครับผม เอาผมมาเบิ้งกันต่อนะครับอยู่ในบ้านอีก2คนไม่ลูก นะครับผมลูกตัวนั้นเนาะ
แม่นครับผม
เป็นลูกสาว
ลูกสาวครับ
แม่พันธุ์นี่มีซื้อป่ะครับนี่
แม่กำไรครับผม
แม่กำไรเราก่อมั่งไงพี่
เพิ่นว่าคุ้ยมาจากทางอุทัยครับผม
มาจากทางอุทัยเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นสูงที่
ประกันที่140ครับ
ประกันที่140เพิ่นได้ลูกไหมตัวละพี่
ลูก ขันแม่นติดท้องนี่กับท้องที่หาครับผม
ท้องที่หาลูกสาวหันตัวที่4เนาะ
แม่นครับผม
เป็นลูกสาวของ
ของเจ้าล้าน500,000ครับ
ล้าน500,000มีเอกสารเนาะ
เอกสารครบครับ
นี่คือใบเกิดของลูกสาวเพิ่นจักเดือนครับนี่
จำว่าผิดว่ามัน5 เดือนแล้วล่ะครับ
5 เดือนคลอดอยู่น้ำเฮาบ่ครับเลย
คลอดอยู่น้ำเพลินครับแต่ว่าขี่ไก่บือมาโลนอยู่น้ำเจ้าของ
มา คลอดน้ำเพิ่น คือมาแต่น้อยเลย
แม่นครับผม
มาเลี้ยงกันนี่4-5 เดือนแล้ว
แม่นครับ
นะครับผมแล้วก็ท้องที่หาเนาะ
ท้องที่หาครับ
ผสมแล้ว
ผสมแล้วครับ
ของไข่มุกขาวของน้ำไหมเนาะ
ครับผม
ผสมตั้งแต่วันที่6เพิ่งผสมมาครับนี่
แม่นครับผม
เพิ่งผสมนะครับผมได้ไปรุ่นลูกของไข่มุกขาวในท้อง นะครับแม่กำไลสายอุทัยเนาะ
ครับผม
โอ้ใจลูกมานี่เด็ดขาดเลยนะครับผมลูกสาวล้าน500,000ตัวนี้ มาบุงแม่พันธุ์ก่อนเขาจะเบิ้งลูกกัน เบิ้งเพิ่นเป็นควายหนังหนาอ่างไงเนาะ
ครับผมอ่างหนาใหญ่เลิกกว้างครับ
โอ้อ่างไงพี่น้อง อ่างลึกไงครับนี่ครับ
อย่าลึกอย่า
มาเบิ้งตัวจริงกันเอาพี่น้องครับนี่อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มวงเขาสวย เขาอุ้มบานใหญ่เนาะ
ครับผม
นะครับตีนใหญ่พร้อม เบิ้งเอานะครับเบิ้งตำหนิยัง
โมมี่ครับผม
โอ้บกพร้าวเนื้อหนังเพิ่นนี่เพิ่นอาจจะลงน้ำแน่น้อยมันห่อนครับ
แม่นครับ
เป็นควายที่อ่างแงงมากนมก็ใหญ่พร้อมนะครับนี่ให้นมดีขนาด
อย่าลึกอย่า สายน้ำนมดีเลยครับ
ให้นมดีเนาะ
แม่นครับผม
การใจลูกของเพิ่นลูกล้าน500,000ลำตัวในยาวเหยียด3อ่องผูกโบ ขวัญคูสองทางขวัญดีหน่อยเนาะ
ครับผมซื้อเพิ่นกับขวัญดีแหละครับ
น้องขวัญดีอ๋อเป็นขวัญหลายขวัญเลย
ครับผม ขวัญไหลครับผม
ทัดดอกไม้ทัดมะลามีป่ะครับนี่ ขวัญคู่หนาเนาะ 3 อ่องผูกโบขาดี
ครับผม
ขวัญมีเต็มโตเลยพี่น้องครับ แล้วก็ท้ายสวยเดี๋ยวเบิ่งรอบๆกัน สิ5 เดือนหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าใจลูกมาดีครับแม่กำไรนะครับผมเบิ่งเอา เบิ่งโครงสร้างของลูกเพิ่น โอ้ขวัญเต็มโตเลยนะครับน้องขวัญดีลูกสาวล้าน500,000ตัวนี้อนาคตนี่ไปเกินแม่แน่นอน
ครับผม
นะครับคมไม่ลูกคมนี่แม่กำไรนะครับสูง140นะครับลูกสาวล้าน500,000ไว้สีเขา5 เดือน แล้วก็ในท้องผสมของไข่มุกขาวไว้แล้ว นะครับคมไม่ลูกคมนี่พี่เปิดราคาได้พี่
เปิด60ครับผม
60หรือ600,000เนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองกันได้
ต่อได้ครับ
มาเบิ่งตัวจริงกันได้ก่อนนะครับว่าเพิ่นสิให้ขี้หนาแค่ในกล่องบ่
ครับเน้นชมตัวจริงครับ
เน้นชมตัวจริงเนาะประกันตำหนิทุกอย่าง
แม่นครับผม
อู้ใหญ่ครับพี่น้องครับป่านองค์แดงแล้วเนาะพี่เนาะ <laughs> มันอ่างลึกเนาะ อ่างกว้างยึกไงเลยนะครับสำหรับแม่พันธุ์ เพิ่นเลยจ่ายลูกเก่งนะครับนี่นะครับผมบ่สูงหลายแต่จ่ายลูกดี นี่ครับสูง140แต่ว่าเพิ่นเป็นควายอ่างเนาะ
ครับผม
ก็เลยแบบให้ลูกมานี่เกินแม่แน่นอน600,000ครับพี่น้องครับคมนี่นะครับผู้ใดสนใจกับเขาเบิ้งตัวจริงกันเอา โทรมาสอบถามต่อรองกันนะครับผมเดี๋ยวเราเบิ้งโคมสุดท้ายกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งนะครับโคมสุดท้ายกันนะครับผม อันนี้เป็นโคมแม่ลูก3ตัวเนาะ
ครับผม
กับซีในท้อง
สี่ในท้องครับ
อ๋อนะครับผม คือ อันนี้เป็นลูกสาวบ่ดครับเลย
แม่นครับผมลูกสาวเหมิดครับ
เป็นเอื้อยเป็นน้องกันเลย
แม่นครับผม
สิเปิดเป็นยก โคมเลยเนาะ
แม่นครับผม
แม่พันธุ์นี้ไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่คุณครับ
แม่คูณเราก่อมากเลยพี่
ว่าเป็นสายอุดรว่าสันครับผมสายเพชรอุดร
เป็นควายงามอุดรเนาะ
ครับผม
นะครับผมลูกเพิ่นได้มากหมดจากตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวที่สี่ในท้องนี่ครับ
คือซีในท้อง
ครับผม
อ๋อไอ้ลูกเอื้อยเพิ่นนี่เป็นลูกที่2เนาะ
ครับผมเป็นลูกที่สอง
แล้วก็น้องลูกที่ 3ท้องที่
แมน ครับผม
4แม่คูณ
แมนครับผม
นะครับสูงเท่าไหร่พี่
ประกันที่139ครับ
ตัวไหนตื่นผมนิดนึง
ครับผม
แล้วก็อยากลงน้ำพร้อมมันฮ้อนนะครับผมเดี๋ยวคอยเบิ่งกันประกันไม่139เนาะ
ครับผม
ลูกสาวตัวใหญ่เพิ่นนี่เป็นลูกของใครครับ
เป็นลูกของ เก่าเจริญครับผม
เก้าเจริญอายุ
อายุ18 เดือนครับ
18 เดือนแล้วนะครับความสูงในวัดบัวครับนี่
ครับผม
ความ
ประกันที่134ครับ
ประกัน134แล้วก็น้องสาวเพิ่นเป็นลูกสาวของ
ของป๋าเบิ้มครับ
เบิ่มพันล้านจักเดือนครับเนี่ย
8 เดือนครับผม
8 เดือนเนาะ โอ้แม่นี่ถือว่าใจลูกมากมีลูกสาวเลย
ครับผม
ไล่ท้องเป็นพ่อเลยครับในท้อง
ในท้องเป็นพ่อคุ้มฝูงครับผม
พอคุ้มฝูงคือ2ตัวนี่มีเอกสารครบเนาะ
แม่นครับผม
ใบเก้าเจริญนี่คือใบ เอื้อยเพื่อนหรือไม่ซื้อป่ะครับนี่
ครับ
น้อง
แม่ลุงเจริญครับ
ลุงเจริญลูกสาวเก้าเจริญ
ครับผม
นี่คือใบเกิดของเพื่อนแล้วก็ลูกเบิ้มนี่ซื้อยังครับนี่
แม่จันฉายครับ
แม่จันฉายลูกสาวเบิ้มนี่ครับคือเอกสารของเพื่อนมีเอกสารครบแต่ว่าท้องในท้องคือพ่อของฝูง
น้องจันฉาย ครับ แม่นครับผม
อ่ะเดี๋ยวจังใดคันพี่น้องเห็นแล้วอยากขอแยกขอแบ่งคอยโทรมาคุยรายละเอียดกัน
คุยกันได้ครับ
แต่ว่าจะเปิดเป็นยกคม
ครับผม
ซื้อ3ได้4ในห้อง
ครับผม
แม่พันธุ์นี่หน้าตาตะลักนี่ชัดเจนเลยเพื่อนอาจจะตื่นผมนิดนึง
อย่าเลิกอย่า
ก็อยู่คอยเบิ่งเอาลำตัวยาวเนาะ
ยันครับผมลำตัวยาวครับ
คือบ่มีตำหนิทุกตัวบ่มีตำหนิ
บ่มีครับผมรับประกันครับ
คือในคอกเขาบ่มีตำหนิทุกตัว
แม่นครับผม
ประกันทุกตัวเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับผมแม่พันธุ์สูง
139ครับ
139นะครับบ่สูงหลายแต่ให้ลูกดี
ใจลูกที่เด็ดครับ
ใจลูกมาแต่ตัวนะครับพี่น้องครับนี่อัตลักษณ์ชัดเจน ลูกเบิ่มกับสีเหล้าสวยเลย นะครับ ลูกเก่าเจริญกับสูงยาวเนาะ
ครับผม
134เลย
เนื้อหนังมาเต็มครับ
เนื้อหนังดี หางสวยนะครับหางสวย ถือว่าใจลงว่าดีเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ นี่ครับกล้ามเนื้อพอดีแล้วแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
ไอ้ลูกเบิ้มนี่ออกนมไหมครับนี่ยังกินนมอยู่
บอครับผมยังกินอยู่ครับ
4 เดือน หาโอ้8 เดือน
ครับผม7 เดือนสิเข้า 8 เดือนครับ
โอ้ สี่เขา8 เดือนเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเอื้อยเพิ่นออกแล้ว
เรียบร้อยครับออกแล้วครับ
อ่ะพอได้เห็นแล้วนะครับอยาก หรือว่าสีขอแต่แบ่งแต่ลูกสาวค่อยมาคุยกันละเอียดกันคมไม่ลูกคมนี่นะครับแม่คูณสูง138ลูกสาวก็เจริญไว้18 เดือน
ครับผม
ลูกสาวเบิ่มไว้8 เดือน
แมนครับ
ในท้องประกันท้องพร้อม
แมนครับ
ซื้อ3ได้4คมไม่ลูกคมนี่สิเปิดราคาดิพี่
เปิดหา15ครับผม
550,000เนาะ
ครับผม
ราคานี่มาคุยกันละเอียดกันว่าสีแยกสีแบ่งตั้งใดหรือว่าเหี่ยวยกสุดกะต่อรองกันได้คือเก่า
ครับ แมนครับผมยกสุดได้ถือครับ
บอกเบอร์พี่น้องไหมนะพี่
เบอร์โทร 0833366012 ครับผม
คอกควายของพี่ประยูนเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่บ้านนาคำไฮ นะครับตำบลนาคำไฮอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูวันนี้เปิดยกคอกเลย
แมนครับผม
เปิดยกคอกเลย
เปิดทุกตัวครับ
เปิดทุกตัวที่อยู่ในคอก ไม่ว่าจะเป็นอยู่หน้านะครับอยู่หน้าอย่างสองโคมไม่ลูก นะครับผมแล้วก็อยู่ในบ้านอีกมีแต่ของงามเขาเบิ้งตัวจริงกันเอา ต่อรองทุกตัวเนาะ
ครับผม
นะครับผมผู้ใดมักตัวใดกัดโทรมาสอบถามโดยตรงเลย
อย่าลูกอย่า
นะครับผมเอาปล่อยเพื่อนไปเล่นน้ำแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกัน
ครับผม ครับ
นะครับผมขันมีความงามราคาดีกับสิภาพพี่น้องเบิ้งรับชมเหมือนเคยอย่าลืมนะกดตามเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ